สวัสดีเพื่อนๆ และนักเดินทางบนเส้นทางแห่งปัญญา ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องปรัชญามังกรค่ะ เมื่อเราเอ่ยชื่อขงเบ้ง หรือจูกัดเหลียง ภาพที่ปรากฏในใจของคนส่วนใหญ่ คือบุรุษในชุดนักปราชญ์ถือพัด มีสายตาอย่างรู้ฟ้าดิน สามารถเรียกลมเรียกฝน วางกลศึกเผาทัพของโจโฉนับแสนให้มอดไหม้ในพริบตา เป็นภาพของอัจฉริยะที่ไร้เทียมทาน เป็นกึ่งเทพที่ไม่มีวันพ่ายแพ้ เราต่างยกย่องในสติปัญญาของเขา เราชื่นชมในความภักดีของเขา แต่เคยสงสัยไหมคะว่า ภายใต้ภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบนั้น มีความเป็นมนุษย์ซ่อนอยู่มากเพียงใด วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่าขานถึงชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของเขา แต่เราจะมานั่งลงข้างๆกันอย่างสงบ และพิจารณารอยร้าวบนประติมากรรมอันงดงาม ที่ชื่อว่าจูกัดเหลียง เราจะมาเรียนรู้จากข้อจำกัดและความผิดพลาดของเขา เพราะบ่อยครั้งเหลือเกิน ที่บทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุดไม่ได้มาจากแสงสว่างแห่งชัยชนะ แต่อยู่ในเงาของความล้มเหลว เรื่องราวของมังกรหลับผู้นี้ไม่ได้สอนแค่วิธีที่จะชนะ แต่ยังสอนวิธีที่จะแพ้ และวิธีที่จะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ผ่านความไม่สมบูรณ์แบบของเขาเองค่ะ มีคำกล่าวในประวัติศาสตร์ที่สะท้อนภาพการทำงานของขงเบ้งในช่วงบั้นปลายได้ชัดเจนที่สุดว่า การปกครองแคว้นจกกกนั้น แม้แต่การลงโทษโบยตีขุนนางเล็กๆ ยี่สิบ ครั้งขึ้นไป ขงเบ้งยังต้องตรวจดูรายงานด้วยตัวเอง หรือที่เราอาจเคยได้ยินกันจนติดหูว่า ขงเบ้งดูตั้งแต่ข้าวสารยันแม่ทัพ ลองจินตนาการภาพตามนะคะ อัครมหาเสนาบดีผู้กุมชะตากรรมของทั้งแคว้นกำลังก้มหน้าก้มตาตรวจสอบบัญชีรายรับรายจ่ายของยุ้งฉางเล็กๆ หรือพิจารณาการแต่งตั้งนายทหารระดับล่างด้วยตนเองทุกครั้ง ในแวบแรกเราอาจจะรู้สึกชื่นชมในความทุ่มเทของเขา ความใส่ใจในทุกรายละเอียด ความไม่ต้องการให้เกิดข้อผิดพลาดแม้เพียงน้อยนิด มันคือภาพของผู้นำในอุดมคติที่ทำงานหนักเพื่อบ้านเมือง แต่หากเรามองให้ลึกลงไปอีกนิด เราจะเห็นปัญหาใหญ่ที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความขยันหมั่นเพียรนนั้น นั่นคือการรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ตัวเองมากเกินไปค่ะ ขงเบ้งเป็นอัจฉริยะ แต่ปัญหาของอัจฉริยะหลายๆ คน คือความเชื่อมั่นว่า ไม่มีใครทำได้ดีเท่าเรา ความปรารถนาดีที่อยากให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดทำให้เขาดึงงานทุกอย่างเข้ามาไว้ในมือตัวเอง ระบบราชการของจ๊กก๊อกในยุคนั้น เปรียบเสมือนรถม้าที่ถูกลากด้วยม้าเพียงตัวเดียว คือตัวขงเบ้งเอง ตราบใดที่ม้าตัวนี้ยังมีแรงวิ่ง รถม้าก็ยังคงพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้ แต่จะเกิดอะไรขึ้น หากม้าตัวนั้นล้มลง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงค่ะ เมื่อขงเบ้งสิ้นใจที่ทุ่งราบอู่จ้าง ระบบบริหารของก๊กก็แทบจะหยุดชะงักไป เพราะขุนนางคนอื่นๆ ไม่เคยถูกฝึกให้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ด้วยตัวเอง พวกเขาเคยชินกับรอคำสั่ง เคยชินกับการมีคำตอบสุดท้ายจากอัครมหาเสนาบดีเสมอ กลยุทธ์ของขงเบ้งจึงเป็นกลยุทธ์ที่ไม่สามารถสืบทอดได้ เพราะมันไม่ได้วางอยู่บนระบบที่แข็งแกร่ง แต่วางอยู่บนความสามารถพิเศษของคนเพียงคนเดียว ในโลกปรัชญาจีนมีคำกล่าวว่า หริวสุยปู้ฝู ฮู้ชูปุตู้ แปลอย่างตรงไปตรงมาได้ว่า สายน้ำที่ไหลย่อมไม่เน่าเสีย บานพับประตูที่เคลื่อนไหวย่อมไม่ถูกปลวกกิน ความหมายของมันคือ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องการการเคลื่อนไหว การถ่ายเท การเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะคงอยู่ได้ อำนาจก็เช่นกันค่ะ หากอำนาจและความรับผิดชอบไม่ถูกกระจายออกไป ไม่มีการไหลเวียน มันก็จะเริ่มนิ่ง และรอวันที่จะผุพังลง ลองเปรียบเทียบกับคู่แข่งตลอดกาลของเขาอย่างโจโฉดูสิคะ โจโฉอาจถูกมองเป็นคนเจ้าเล่ห์ แต่ในแง่ของการบริหารคน เขากลับเป็นเลิศ โจโฉกล้าที่จะมอบอำนาจให้แม่ทัพของเขาอย่างเต็มที่ เขามองคนทะลุปรุโปร่ง และเมื่อเชื่อใจใครแล้ว ก็จะให้พื้นที่ในการคิด และตัดสินใจในสถานการณ์เฉพาะหน้าได้เอง อย่างเช่นเตียวเลี้ยวที่สามารถนำทหารเพียงหยิบมือ ต้านทัพของซุนกวนที่เหอเฟยได้ ก็มาจากการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวณตรงนั้น หรือซีหลง แม่ทัพอีกคนที่ได้รับการยกย่องจากโจโฉว่า มีลมหายใจแห่งโจหยาฟู แม่ทัพผู้มีวินัยในสมัยราชวงศ์ฮั่น ก็เพราะโจโฉให้อิสระในการคุมทัพอย่างเด็ดขาด โจโฉสร้างระบบที่เต็มไปด้วยขุนคนและกุนซือที่สามารถทำงานทดแทนกันได้ เขาสร้างป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่หลายต้น ในขณะที่ขงเบ้ง เขาสร้างสวนที่สวยงาม แต่มีเพียงต้นไม้ใหญ่ตระหง่านอยู่แค่ต้นเดียว มีคำกล่าวโบราณบทหนึ่งกล่าวไว้ว่า ต้าชู่ติเซียเหาเชิงเหลียง ต้านชุ่นสาวปู้เชิง ใต้ต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาดี แต่หญ้าสักนิ้วก็ไม่อาจเติบโตได้ ขงเบ้งคือต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาแก่จกก๊กก็จริง แต่ร่มเงาที่หนาทึบเกินไปของเขา ก็ทำให้ต้นกล้ารุ่นใหม่ๆ ขาดแสงแดดที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นไม้ใหญ่ที่แข็งแกร่งพอที่จะยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง แม้ว่าหลังสิ้นขงเบ้งไปแล้ว จะมีเจียวอ้วนและบิฮุยมาสืบทอดตำแหน่งได้อย่างดี แต่พวกเขาก็เป็นเพียงผู้บริหารที่รักษาสภาพ ตามแนวทางที่ขงเบ้งวางไว้ ไม่ได้มีใครที่สามารถสร้างวิสัยทัศน์ใหม่ๆ หรือวางกลยุทธ์ที่พลิกสถานการณ์ได้เทียบเท่าเขาเลย เพราะขงเบ้งไม่เคยสร้างใครให้มาแทนที่ตัวเอง เขาใช้เวลาทั้งหมดไปกับการเป็นทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง บทเรียนในเรื่องนี้จึงเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งสำหรับพวกเราทุกคนค่ะ ไม่ว่าเราจะเก่งกาจสามารถแค่ไหน แต่คนคนเดียวไม่สามารถแบกโลกทั้งใบไว้ได้ การสร้างทีม การมอบความไว้วางใจ การสร้างระบบที่สามารถเดินต่อไปได้แม้ไม่มีเรา คือปัญญาที่แท้จริงของการเป็นผู้นำ เพราะผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่คนที่ทำให้ตัวเองขาดไม่ได้ แต่คือคนที่สร้างรากฐานจนองค์กรไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเขาอีกต่อไป มนุษย์เราทุกคนขับเคลื่อนด้วยความเชื่อบางอย่าง และสำหรับขงเบ้ง ความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งเป็นทั้งดวงดาวนำทาง และโซ่ตรวนที่พันธนาการเขาไว้ ก็คืออุดมการณ์ที่ว่า ฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น ปราบปรามโจรแผ่นดิน อุดมการณ์นี้สูงส่ง งดงาม และเป็นเหตุผลที่ทำให้เล่าปี่สามารถรวบรวมวีรบุรุษมากมายมาอยู่ใต้ร่มธงได้ มันคือความชอบธรรมที่ทำให้พวกเขามีตัวตน แต่ในขณะเดียวกัน มันก็คือกรงทองที่ขังขงเบ้งไว้กับโลกในอดีต ลองนึกภาพตามนะคะ โลกในยุคสามก๊กนั้นได้เปลี่ยนไปแล้ว ราชวงศ์ฮั่นเหลือเพียงแต่ชื่อ อำนาจที่แท้จริงอยู่ในมือของขุนศึกผู้กุมกำลังทหาร โจโฉคือคนที่เข้าใจความจริงข้อนี้ได้ดีที่สุด เขาสร้างหวีก๊กขึ้นมา โดยใช้ฮ่องเต้เป็นเพียงสัญลักษณ์ หรือที่เรียกกันว่า แชปเทียนจื่ออีลิงจูโห คือเชิดชูโอรสสวรรค์เพื่อบัญชาการเหล่าขุนศึก โจโฉไม่ได้พยายามจะซ่อมแซมบ้านที่พังทลายลงแล้ว แต่เขากำลังสร้างบ้านหลังใหม่บนซากปรักหักพังนั้น โดยยังคงป้ายชื่อบ้านเก่าเอาไว้ แต่ขงเบ้งกลับยึดมั่นที่จะซ่อมแซมบ้านหลังเก่าให้กลับมางดงามดังเดิม เขายังคงพยายามเล่นตามกติกาของโลกที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว อุดมการณ์ที่สูงส่งนี้ทำให้มุมมองทางยุทธศาสตร์ของเขาขาดความยืดหยุ่นไปอย่างน่าเสียดาย ความยึดติดในอุดมการณ์นี้สะท้อนออกมาในการบริหารกองทัพของเขาเช่นกัน ขงเบ้งขึ้นชื่อเรื่องระเบียบวินัยที่เข้มงวด กฎหมายของโจ๊กก๊กในยุคของเขานั้นเรียกได้ว่าเฉียบขาด การลงโทษหนักหน่วงและไม่มีข้อยกเว้น การห้ามดื่มสุราในกองทัพ การห้ามขัดคำสั่งแม้ในสถานการณ์เฉพาะหน้า แน่นอนว่ามันทำให้กองทัพโจ๊กก๊กเป็นกองทัพที่มีระเบียบวินัยสูงที่สุดกองทัพหนึ่งในยุคนั้น แต่ในขณะเดียวกันมันก็ค่อยๆสูบฉีดจิตวิญญาณและแรงจูงใจของเหล่าทหารออกไปทีละน้อย ทหารกลายเหมือนเครื่องจักรที่รอรับคำสั่ง ทำตามแผนที่วางไว้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ขาดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และความกล้าที่จะตัดสินใจนอกกรอบเมื่อเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน เราจะเห็นภาพนี้ชัดเจนขึ้นเมื่อเขาสั่งประหารมาเจ๊ก นายทหารคนสนิทที่เขารักเหมือนลูก หลังจากที่มาเจ๊กพ่ายแพ้ที่เกเต๋ง การประหารนั้นเป็นไปตามกฎหมายทหารทุกประการ มันคือการแสดงความยุติธรรมอันไร้ที่ติ แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันคือการสูญเสียบุคลากรที่มีความสามารถไปอย่างน่าเสียดาย และเป็นการส่งสัญญาณไปยังแม่ทัพนายกองคนอื่นๆว่า ความผิดพลาดคือสิ่งที่ไม่อาจให้อภัยได้เลย ทำไมขงเบ้งถึงหมกมุ่นกับการบุกวุยก๊กซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำตอบส่วนหนึ่งอยู่ในอุดมการณ์ของเขา ฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น การจะทำเช่นนั้นได้มีเพียงหนทางเดียวคือต้องโค่นล้มวุยก๊กที่ควบคุมฮ่องเต้และเมืองหลวงลั่วหยางอยู่ การบุกจึงเป็นทางเลือกเดียวที่สอดคล้องกับเป้าหมายสูงสุดของเขา แต่การหมกมุ่นกับศึกภายนอกมากเกินไปทำให้เขาละเลยการสร้างความแข็งแกร่งที่แท้จริงจากภายใน ดินแดนเสฉวนที่จกก๊กครอบครองนั้น แม้จะอุดมสมบูรณ์และมีชัยภูมิเป็นปราการธรรมชาติที่ยอดเยี่ยม แต่ก็มีจุดอ่อนในตัวของมันเอง คือเป็นดินแดนที่ปิด การพัฒนาเศรษฐกิจและการสร้างกองทัพขนาดใหญ่ทำได้ยากกว่าที่ราบภาคกลางของวุยก๊ก ทรัพยากรทุกอย่างที่ใช้ในการทำสงคราม ไม่ว่าจะเป็นเสบียงอาหาร อาวุธ หรือกำลังคน ล้วนแต่ต้องถูกลำเลียงผ่านเส้นทางภูเขาที่ทุรกันดารและยาวไกล ทุกครั้งที่ขงเบ้งยกทัพขึ้นเหนือ มันคือการสูบฉีดเลือดเนื้อและพลังชีวิตของชาวจกก๊กออกไปอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่คู่ต่อสู้ของเขาอย่างสุมาอี้แห่งวุยก๊กก็มองเห็นจุดอ่อนนี้อย่างชัดเจน สุมาอี้เลือกใช้กลยุทธ์ที่เรียบง่ายแต่ได้ผลที่สุด นั่นคือการตั้งรับ เขารู้ดีว่าขงเบ้งมีเสบียงจำกัด จึงหลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรง สร้างป้อมค่ายที่แข็งแกร่ง และรอ รอจนกว่ากองทัพจกจะเสบียงหมดและต้องถอยทัพกลับไปเองทุกครั้ง ขงเบ้งเปรียบเสมือนคนที่พยายามจะตักน้ำในมหาสมุทรให้เหือดแห้งด้วยถ้วยใบเล็กๆ เขาอาจจะตักน้ำออกไปได้มากมาย แต่สุดท้ายมหาสมุทรก็ยังคงเป็นมหาสมุทร ในตำราพิชัยสงครามของซุนวู มีบทหนึ่งกล่าวไว้ว่า ชั่นโสเจอ ชังอยู่จิ๋วตี้ที่ชา ชั่นกงเจอ ต้องอยู่จิ๋วเทียนที่ซา แปลได้ว่า ผู้ที่เก่งกาจในการตั้งรับ จะซ่อนตัวอยู่ลึกดุจเก้าชั้นบาดาล ผู้ที่เก่งกาจในการโจมตี จะเคลื่อนไหวอยู่สูงดุจเก้าชั้นฟ้า ซุนวูให้ความสำคัญกับการตั้งรับไม่น้อยไปกว่าการโจมตีเลย เพราะการป้องกันบ้านของตัวเองให้แข็งแกร่ง คือรากฐานของการออกไปรบชนะนอกบ้าน ขงเบ้งเน้นบุกมากกว่ารับ เขาใช้เวลาและพลังงานทั้งหมดไปกับพยายามทำลายศัตรูภายนอก จนอาจจะหลงลืมไปว่า การพัฒนาดินแดนเสฉวนให้มั่งคั่ง สร้างระบบเศรษฐกิจที่ยั่งยืน และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นในระยะยาว ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญไม่แพ้กัน ความมั่นคงในบ้านคือรากฐานของการชนะสงครามภายนอก หากรากฐานไม่แข็งแรง การออกไปทำศึกไกลบ้าน ก็มีแต่จะบั่นทอนตัวเองให้ล้มลงในที่สุด และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับจกก๊ก หลังจากสิ้นขงเบ้งไปไม่นาน แคว้นก็ตกสู่ความอ่อนแออย่างรวดเร็ว เพราะพลังงานส่วนใหญ่ถูกใช้ไปกับสงครามที่ยืดเยื้อและไร้ผลนี้จนหมดสิ้น เรื่องราวนี้สอนให้เรามองย้อนกลับมาที่ชีวิตของตัวเองค่ะเพื่อนๆ บ่อยครั้งที่เราเองก็หมกมุ่นกับการไล่ตามเป้าหมายที่อยู่ไกลตัว หรือพยายามต่อสู้กับศัตรูภายนอก ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งในการทำงาน หรืออุปสรรคต่างๆ จนเราลืมที่จะดูแลรากฐานภายในของเราเอง นั่นคือสุขภาพกาย สุขภาพใจ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง และการพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งจากข้างใน บางครั้งการหยุดพัก การหันกลับมาดูแลบ้านของเราให้มั่นคง อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีกว่าการทุ่มเททุกอย่างเพื่อพุ่งไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียว เพราะชัยชนะที่ยั่งยืนที่สุดไม่ได้มาจากการเอาชนะคนอื่น แต่อาจมาจากการสร้างตัวเองให้แข็งแกร่ง จนไม่มีใครสามารถทำลายเราได้ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องราวของดวงดาวที่สุกสว่างเจิดจ้าอย่างขงเบ้งไปแล้ว ยังมีอีกบุคคลหนึ่งที่เรื่องราวของเขาเปรียบเสมือนเงาของดวงดาวดวงนั้น เป็นภาพสะท้อนสุดท้ายที่บ่งบอกถึงความสำเร็จและความล้มเหลวของมังกรหลับผู้นี้ได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด บุคคลผู้นั้นคือจักรพรรดิองค์สุดท้ายแห่งจกก๊ก เล่าเซียนค่ะ ในหน้าประวัติศาสตร์ เล่าเซียนมักจะถูกจดจำในภาพของจักรพรรดิที่อ่อนแอ ไร้ความสามารถ ไม่เอาการเอางาน จนมีสำนวนจีนที่กล่าวว่า ฝูปูผีตาอาโด ซึ่งหมายถึง อาเตาช่วยประคองให้ก็ยังลุกขึ้นไม่ไหว ใช้เปรียบเปรยกับคนที่ไม่ว่าจะช่วยเหลือผลักดันแค่ไหนก็ไม่เอาไหน แต่ในช่องปรัชญามังกรแห่งนี้ เราจะลองมองผ่านภาพจำที่ฉาบฉวยนั้นเข้าไปให้ลึกอีกสักนิด เราจะไม่ได้มาตัดสินว่าเขาดีหรือไม่ดี แต่จะมาสำรวจว่าเหตุใดเขาจึงกลายเป็นเช่นนั้น และเรื่องราวของเขาสอนอะไรเราได้บ้าง เล่าเซียนคือผลผลิตโดยตรงจากทุกสิ่งที่เราได้พูดคุยกันมา ลองจินตนาการถึงชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาใต้ร่มเงาของบุคคลที่ยิ่งใหญ่ถึงสองคน คนหนึ่งคือบิดาผู้เป็นวีรบุรุษแห่งยุคสมัย อีกคนหนึ่งคืออัครมหาเสนาบดีที่ถูกยกย่องเป็นดั่งเทพเจ้า ขงเบ้งดูแลเล่าเซียนด้วยความรักและความเคารพดั่งเซียนฟู่หรือบิดาบุญธรรม เขาสั่งสอนวิชาความรู้ทุกแขนง แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็กางปีกปกป้องและจัดการทุกสิ่งทุกอย่างแทนเล่าเซียนมาโดยตลอด นี่คือภาพสะท้อนจากช่วงที่หนึ่ง ภาระของอัจฉริยะ การที่ขงเบ้งรวมศูนย์อำนาจและลงมือทำด้วยตนเองนั้น ไม่เพียงแต่ทำให้ระบบราชการอ่อนแอ แต่ยังพลาดโอกาสที่เล่าเซียนจะได้เรียนรู้ศิลปะแห่งการปกครองที่แท้จริงไปโดยไม่รู้ตัว เล่าเซียนเปรียบเสมือนต้นบอนไซที่ถูกเลี้ยงดูอย่างดีในกระถาง ถูกตัดแต่งกิ่งก้านอย่างสวยงาม แต่ไม่เคยได้หยั่งรากลึกลงไปในดินด้วยตนเอง เขาไม่เคยต้องตัดสินใจเรื่องความเป็นความตายของบ้านเมือง ไม่เคยต้องวางกลยุทธ์ที่ซับซ้อน เพราะมีคนคอยทำให้หมดทุกอย่าง เมื่อมังกรหลับสิ้นลมหายใจไป เล่าเซียนในวัยหนุ่มก็เหมือนถูกทิ้งให้อยู่กลางพายุตามลำพัง เมื่อขาดเสาหลักที่เคยค้ำจุน เขาจึงต้องหาที่พึ่งใหม่ และที่พึ่งที่เขาเลือกก็คือเหล่าขันทีที่อยู่ใกล้ชิด โดยเฉพาะหุยโฮ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการทุจริตและการเสื่อมถอยของจกก๊กในเวลาต่อมา นอกจากนี้เล่าเซียนยังต้องแบกรับมรดกจากกรงทองแห่งอุดมการณ์ เขาสืบทอดบัลลังก์มาพร้อมกับภารกิจที่ยิ่งใหญ่เกินตัว นั่นคือการฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น ซึ่งเป็นอุดมการณ์ของบิดาและบิดาบุญธรรมของเขา แต่เคยมีใครถามหรือไม่ว่านั่นคือสิ่งที่ตัวเขาปรารถนาจริงๆหรือเปล่า เขาอาจไม่เคยมีความผูกพันกับราชวงศ์ฮั่นที่ล่มสลายไปแล้วอย่างลึกซึ้งเท่าคนรุ่นก่อน และการต้องทำสงครามไม่รู้จบสิ้น เพื่อเป้าหมายที่ดูเลือนราง ก็อาจเป็นภาระที่หนักหนาเกินกว่าที่เขาจะแบกรับไว้ และท้ายที่สุดผลกระทบจากเงาของเป้าหมายเดียว ก็คือการที่เขาได้รับสืบทอดอาณาจักรที่อ่อนล้าและบอบช้ำจากสงครามที่ยืดเยื้อ ทรัพยากรถูกใช้ไปกับการทัพจนร่อยหรอ ประชาชนเหนื่อยหน่ายสงคราม ภาพที่โด่งดังที่สุดของเล่าเซียน คือเหตุการณ์หลังจากที่จกก๊กล่มสลายไปแล้ว เขาถูกจับตัวไปอยู่ที่เมืองหลวงของหวีก๊ก วันหนึ่ง สุมาเจียวผู้สำเร็จราชการของหวีก๊กได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับ และแกล้งให้มีการแสดงระบำของแคว้นเสฉวนให้เขาชม เหล่าขุนนางเก่าของจกก๊กต่างพากันร้องไห้ด้วยความคิดถึงบ้านเกิด แต่เล่าเซียนกลับนั่งชมอย่างเพลิดเพลิน สุมาเจียวจึงถามว่า ท่านไม่คิดถึงแคว้นจกบ้างหรือ เล่าเซียนตอบอย่างซื่อๆว่า ฉือเจียนเล่อ ปุสื่อสุข แปลว่า ที่นี่มีความสุขดี ไม่ได้คิดถึงจกเลย คำตอบนี้ทำให้ทุกคนหัวเราะเยาะในความโง่เขลาของเขา แต่หากเรามองในอีกมุมหนึ่ง นี่อาจไม่ใช่ความโง่เขลา แต่อาจเป็นปัญญาสูงสุดในการเอาตัวรอดก็เป็นได้ การแสดงออกว่าตนเองเป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัย ไม่มีความทะเยอทะยานหลงเหลืออยู่ คือวิธีที่ดีที่สุดที่จะให้ผู้ชนะวางใจ และไว้ชีวิตตนเอง รวมถึงเหล่าขุนนางที่ตามมาด้วย การเล่นละครตบตาว่าเป็นคนโง่ อาจจะเป็นกลยุทธ์สุดท้ายที่เล่าเซียนทำได้ เพื่อปกป้องชีวิตคนที่เหลือรอดจากการล่มสลายของอาณาจักร เรื่องราวของเล่าเซียนจึงเป็นโศกนาฏกรรมที่ซับซ้อน เขาไม่ใช่แค่จักรพรรดิที่ล้มเหลว แต่เขาคือบทเรียนสุดท้ายที่ขงเบ้งทิ้งไว้ให้เราเห็นว่า ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่แค่คนที่สร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ด้วยตัวเอง แต่คือคนที่สามารถสร้างผู้สืบทอดที่จะนำพาความสำเร็จนั้นให้ยั่งยืนต่อไปได้ ขงเบ้งชนะสงครามมานับครั้งไม่ถ้วน แต่บางทีสงครามครั้งสุดท้ายที่เขามองข้ามไป อาจจะเป็นการสร้างราชาที่แท้จริง ให้แก่บัลลังก์มังกรนั่นเอง ณทุ่งราบอู่จ้าง ในค่ำคืนที่ดาวประจำตัวของอัครมหาเสนาบดีร่วงหล่นจากฟากฟ้า การเดินทางของมังกรหลับได้สิ้นสุดลง แต่เรื่องราวที่เขาฝากไว้ยังคงก้องกังวาน ผ่านกระแสธารแห่งกาลเวลามาจนถึงทุกวันนี้ วันนี้เราได้เดินทางผ่านเรื่องราวของจูกัดเหลียง ไม่ใช่ในฐานะเทพเจ้า แต่ในฐานะมนุษย์ผู้ยิ่งใหญ่และเปี่ยมด้วยข้อบกพร่อง เราได้เห็นภาระของอัจฉริยะที่ความสามารถอันล้ำเลิศของเขากลายเป็นทั้งพรสวรรค์และคำสาปทำให้เขาแบกรับทุกสิ่งไว้คนเดียว จนระบบที่เขาสร้างขึ้นไม่อาจยั่งยืนได้หากปราศจากเขา เราได้สัมผัสกรงทองแห่งอุดมการณ์ที่ความฝันอันสูงส่งในการฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นได้จำกัดกรอบความคิดและยุทธศาสตร์ของเขาไว้กับโลกในอดีต เราได้มองเห็นเงาของเป้าหมายเดียว ที่ความหมกมุ่นกับการทำศึกนอกบ้าน ได้บั่นทอนรากฐานภายในของอาณาจักรให้ผุพังลงอย่างช้าๆ และสุดท้ายเราได้เผชิญหน้ากับเงามืดของมังกรหลับ ผ่านชะตากรรมของเล่าเซียน ผู้เป็นดั่งกระจกเงาบานสุดท้าย ที่สะท้อนให้เห็นถึงมรดกที่ไม่สมบูรณ์ของขงเบ้ง จักรพรรดิที่ถูกเลี้ยงดูในร่มเงาจนไม่อาจเติบโตเป็นไม้ใหญ่ได้ด้วยตนเอง เรื่องราวของคนสองคนนี้จึงเปรียบดั่งดวงดาวและเงาจันทร์ ขงเบ้งคือดวงดาวที่ส่องสว่างเจิดจ้าด้วยแสงแห่งปัญญาของตนเอง ส่วนเล่าเซียนคือเงาของดวงจันทร์ที่ไม่มีแสงในตัวเอง ทำได้เพียงสะท้อนแสงที่ผู้อื่นส่องมา และถูกบดบังโดยเมฆหมอกแห่งยุคสมัย บทเรียนสุดท้ายที่ท่านทั้งสองฝากไว้ให้เราจึงลึกซึ้งยิ่งนัก จากขงเบ้งเราเรียนรู้ว่าความยิ่งใหญ่ของคนคนหนึ่งมีขีดจำกัด ไม่มีใครสามารถแบกโลกทั้งใบไว้ได้เพียงลำพัง การสร้างคน การมอบความไว้วางใจ และการสร้างระบบที่แข็งแกร่ง จนสามารถเดินต่อไปได้แม้ไม่มีเรา คือสุดยอดแห่งปัญญาของผู้นำที่แท้จริง จากเล่าเซียน เราเรียนรู้ว่าในความอ่อนแอก็อาจมีปัญญาซ่อนอยู่ การรู้จักประมาณตน การปรับตัวเพื่อความอยู่รอด และการรู้ว่าเมื่อใดควรจะสู้ และเมื่อใดควรจะยอมแพ้ ก็เป็นศาสตร์แขนงหนึ่งของการใช้ชีวิตเช่นกัน ชีวิตของพวกเราก็เช่นกันค่ะ เราต่างก็มีบทบาทเป็นทั้งดาวฤกษ์ที่ส่องแสง และเป็นดวงจันทร์ที่สะท้อนเงาในบางเวลา ขอให้เรื่องราวของขงเบ้งและเล่าเซียน เป็นเครื่องเตือนใจ ให้เราสร้างความสำเร็จ โดยไม่ลืมที่จะสร้างคนรอบข้างไปพร้อมกัน และให้เรายอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองและผู้อื่น เพราะมรดกที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่เราทิ้งไว้เบื้องหลัง แต่คือเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาที่เราได้ปลูกฝังไว้ในใจของคนรุ่นต่อไปต่างหาก สำหรับวันนี้ ปรัชญามังกรต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ร่วมเดินทางและรับฟังอย่างสงบ ขอให้ปัญญาจากเรื่องราวในอดีตนำทางให้ทุกท่านพบเจอความสุขและความสงบในปัจจุบันนะคะ สวัสดีค่ะ